She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life.
ฮัลโหล สวัสดีครับ Kuan Oi นะครับ วันนี้ทางเกม Zone4 ก็ได้มีการอัปเดต patch ประจำสัปดาห์ ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 รายละเอียดจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ครับ อัปเดต patch ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นะครับ ก็จะมีการเพิ่ม rate คูณ 2 ให้กับการตีบวก skill นะครับ ปรับจำนวนคูปองที่ใช้แลกกับเฮียเปาแลกโปรนะครับ แถมยังมีการอัปเดตกล่องสุ่มเข้ามาใหม่ใน DE Shop ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 นะครับ ของในกล่องสุ่มก็จะมีหน้าใหม่นะครับ แล้วก็เป็นประดับหลัง status คือดีมากนะฮะสำหรับของใหม่ที่เข้ามา ต่อไปนะครับก็จะเป็น PVP Event นะฮะสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศช่วงชิงฉายาสุดแกร่งนะฮะกิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะฮะในการ PVP แต่ละรอบนะครับ เราก็จะได้ตั๋วคูปองสีแดงนี้นะครับ ไปแลกเป็นกล่องสุ่มฉายานะก็จะใช้เป็น DE ในการแลกนะฮะ100 DE ส่วนฉายาก็นี่เลย ก็จะมีฉายามือสังหาร อสูรประลอง เจ้าสังเวียน เทพคอมโบนะฮะ status ก็ประมาณนี้เลย status คือแบบ โอ้โห โคตรดีอ่ะ ดีแบบดีมากๆอ่ะ แล้วก็ยังมีกล่องสุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้สามารถแลกได้จากแพนด้าเมืองจีนนะฮะ ก็จะใช้แบบของพวกที่เราแบบตกปลาได้อะไรแบบนี้เอามาแลก ก็จะมีฉายาวัยรุ่น taste ดี ผู้บ่าวไทยบ้าน วัยรุ่นทรงเอ เซียนเบ็ดนะฮะ ก็ status ก็โห ถือว่าดีมากนะฮะสำหรับ status ฉายาใหม่ ต่อไปก็จะเป็น Arcade Event นะฮะ แล้วก็มีของมาใหม่ด้วย 2 ชิ้น จะใช้คูปองในการแลกนะครับ ก็จะเป็นคูปองที่ได้จากบอสจีนนั่นเอง สามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยคูปองบอสจีน ส่วนหลังก็จะใช้ 200 คูปองนะฮะในการแลก แล้วก็ประดับก็จะเป็น 50 คูปองนะครับ status ก็ประมาณนี้เลย โอ้เวอร์วังมากนะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายละเอียดการอัพ patch ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ